คือจะสอบขอพรพญานาคให้ผ่าน
ไม่คือ <laughs> เราก็อ่านหนังสือด้วยแต่ด้วย
โอ้สาธุ
ไม่ใช่คนเรียนเก่งอะไร
อืม
ครับดูๆไทยๆอะเกรด 2กว่า
เขา โอ้โหอย่างนั้นเรียกโง่
ไม่ได้เชื่อแบบ 100% คือเต็ม100เลยนะคะพี่แอลแต่ว่าก็ประมาณ90
อ่าฮะ โอ้โหอันนั้นเรียกเชื่อเหอะเนาะ
ก็ นั่นเรียกเชื่อเนาะ
คือถ้า90 10เดี๋ยวเรียกเชื่อไปเลย
ไม่เชื่อเลย
That's it for me, can't get enough. Come live it up. Sabes qué pasa when I turn it up.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kru Manee Channel
Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็พบกับพี่แอลค่ะ
ป๊อปอายค่ะ
ค่ะน้องเจนนี่ก็ยังไม่มานะคะก็จะเป็นยังเป็นน้องอายน้องป๊อปอายนะคะซึ่ง EP ที่แล้วเนี่ยพี่แอลบอกว่าถ้าเกิดว่าใส่ปีเสียหันหน้าไปทางนี้ก็จะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายไปแสดงว่าน้องอายยังอยู่น้องแอนไม่ใช่นะคะ
อือหือ <laughs> พอดีเป็นคนดีอะค่ะ
เป็นคนดีนะ <laughs> ถูกกระดากปากนิดนึงพูดกันดีส่วน EP นี้น้องอายจะเป็นกูรูเรื่องความเชื่อ
เหมือนเดิม
เป็นสัตว์มงคลของเราที่เรารู้จักกันวันนี้ยังไงดี
ใช่ค่ะ ก็ถ้าพูดถึงใน EP ที่แล้วเนี่ยเราก็พูดถึงปีเสียไปแล้วแต่ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยปีเสียเนี่ยเป็นสัตว์มงคลของจีนพี่แอลแล้วก็เป็นตำนานของประเทศจีนเขา
อืม ใช่มาจากจีน อือหือ
ที่เราเชื่อตามเขามา
อืม
รับวัฒนธรรมมาวันนี้ก็ขยับให้มาใกล้หน่อยแล้วกัน
อ่าฮะ
ก็วันนี้จะมาพูดถึงสัตว์มงคลของไทยประเทศไทยเนี่ยอยู่คู่กับความเชื่อมานานมากๆและประเทศไทยเนี่ยก็มีหลากหลายศาสนาแล้วก็มีวัฒนธรรมหลากหลายอีกเช่นกันแต่ถ้าจะให้มาพูดหมดเนี่ยก็ไม่ไหวเนาะวันนี้ก็เลยยกตัวอย่างมาเอาที่แบบใกล้สุดๆแล้วก็คุ้นเคยสุดๆเลยพี่แอล
อืม อือหืออือหือ ใช่ อืมใช่เยอะมาก อืม
พญานาค
โอ้พูดถึงพญานาคแล้วขนลุกเลยอืมหนาว
คน
มียังไงพญานาค
พญานาคเนี่ยอย่างที่เรารู้กัน
อืม
เชื่อว่าหลายคนคงรู้แหละก็คือเป็นงูใหญ่เชื่อว่าเป็นงูใหญ่
อืม อือหือ
มีหงอน
อืมงูใหญ่มีหงอนจ้ะ
เป็นพญานาค ทางฝั่งอีสานของบ้านเราเนี่ยทางเหนืออะไรเงี้ยก็
อือหือ
จะมีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคเนี่ยค่อนข้างมาก
ค่ะ อือหือ
คนภาคกลางหรือคนภาคใต้เองก็มีความเชื่อเหมือนกัน
อือหือ
ไม่ใช่แค่ประเทศไทยด้วยจริงๆแล้วเนี่ยพญานาคนี่ยังมีความเชื่อมาจากอินเดีย
อือหือ อืม
ฝั่งเพื่อนบ้านของเรานะคะประเทศสปป.ลาวหลายๆประเทศเลยค่ะพี่แต่วันนี้เราจะมาพูดในความเชื่อของบ้านเราดีกว่า
อืมพญานาค ค่ะ ของไทย
ของไทย
อ่าฮะแต่ว่าพี่แอลอ่ะอยากรู้ว่าพญานาคเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะพญานาคหรือว่างูใหญ่ที่มีหงอนเนี่ยเป็นมายังไงทำไมถึงได้เป็นสัตว์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีโยงความเชื่อประมาณนั้น
มีเหรอ คือคนก็ ใช่ ก็ถ้าตามหลักพุทธศาสนาถ้าพูดศาสนาพุทธ
อือฮึ
ในสมัยพุทธกาลเนี่ย
อือฮึ
ก็ได้มีเรื่องเล่ากันมา
ค่ะ
ว่าพญานาคเนี่ยเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา
อืมหมายถึงพญานาคที่เป็นงูใหญ่เนี่ยนะอ๋อมีความเลื่อมใสก็คือยังเป็นสัตว์อยู่
พญานาค ถูกต้องค่ะ ยังเป็นสัตว์นี่แหละค่ะก็แปลงกายเป็นมนุษย์แล้วก็ขอบวช
อ่าฮะ อ่า อือฮึ
พระพุทธเจ้าก็อนุญาต
อ๋อพระพุทธเจ้าก็บวชให้
ให้บวช ก็บวชพอบวชเป็นพระเสร็จปุ๊บมันมีอยู่คืนนึงคือนอนหลับพักผ่อนแล้วก็มนคลายเรียกว่าจำวัดแล้วกัน
อืม อืม อ๋อ
อ๋อ
คือถ้าคำว่าจำวัดสมัยนี้ก็คือเหมือนการนอน
นอน
การนอนหลับ
มนคลาย
มนที่จำแลงแปลงกายจากนาคเป็นมนุษย์โอเค
มนที่เราที่ใช่จำแรงกาย เป็นมนุษย์ มนคลายเสร็จปุ๊บก็กลับเป็นร่างที่แท้จริง
อืม อือฮึก็เป็นร่าง
เป็นงูใหญ่มีหงอน
ร่างพญานาค
พระท่านอื่นๆที่จำวัดอยู่ด้วยกันเนี่ย
อืม
ก็เห็นเสร็จแล้วก็นำเรื่องนี้ไปกราบทูลไปเรียนให้กับพระพุทธเจ้าฟัง
อือฮึ อืม อ๋อ
หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยจำเป็นนะคะบอก
อืม
กับพญานาคให้สึกเพราะว่าพญานาคเนี่ยเป็นสัตว์เดรัจฉานท่านไม่สามารถบวชเป็นพระได้
อือฮึ อ๋อ
แต่ด้วยความที่พญานาคเองเนี่ยก็เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนามากๆต่อให้บวชไม่ได้เนี่ยก็ยังคงเขาเรียกว่าถวายตัวรับใช้พระพุทธศาสนา
อืม อือฮึ
ก็เลยถวายคำว่านาคเป็นชื่อตัวเองเนี่ย
อืม
ให้ไว้
อืม
ก็เลยเป็นที่มา
ของบวชนาค
นาคพี่แอลต้องเคยได้ยินอยู่แล้ว
อ๋อคือถ้าพี่อะเคยได้ยินแต่ว่าเพิ่งจะรู้ที่มาที่ไปวันนี้เหมือนเรื่องที่เขาสืบทอดกันมานะว่าพรุ่งนี้จะบวชพระวันนี้ก็ให้บวชนาคบวชนาคก็คือใส่ชุดขาวแล้วก็โก
บวชนาค ผมก้นคิ้ว
นผมโกนผมโกนคิ้วคือรอบวชพระพรุ่งนี้อ๋ออันนี้คือเป็นที่มาของการบวชนาค
รอ ตามวัดตามอะไรเนี่ยก็จะเห็นเป็น
อืม บันไดราวบันได
บันไดพญานาครูปปั้นพญานาคประดับอยู่ใช่เพราะว่าพญานาคเนี่ยเขาอุทิศตน
เออ เออใช่มีเยอะมากเลยนะ อืม
ถวายให้กับพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง
อือฮึ
แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยในทุกวันนี้เนี่ยมันไม่ได้เวอร์เหมือนกับสมัยก่อนสมัยนี้ก็จะเป็นการเล่าของชาวบ้านดีกว่าปากต่อปากไม่ได้เหมือนกับผู้สมัยก่อนที่แปลงร่างขึ้นมาแปลงกายขึ้นมา
อือฮึ อืม อือฮึ อืม ขนาดว่ามีอภินิหารศักดิ์สิทธิ์มีคาถงคาถาอะไรอย่างนั้นนะ
อ๋อขนาดนั้น ถูกต้อง ก็พบเห็นบ้างใน YouTube บ้างพี่แอลเคยดูวิดีโอใช่รอยวิดีโอมีรอยพญานาค
เออเห็นรอยเห็นอะไร เออ ก็เห็นตามแบบบางทีนักข่าวก็จั่วหัวขึ้นมาว่าเออชาวบ้านเล่าว่าชาวบ้านเล่าว่าเป็นรอยพญานาคอะไรอย่างเงี้ยเอออันนั้นพี่ก็คือฟังแต่ว่าในใจก็ไม่ได้คิดโต้แย้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็เป็นความเชื่อเนาะอืม
ใช่ชาวบ้านเล่าว่า ใช่มันเป็นความเชื่อก็มีคนที่เชื่อกับคนที่ไม่เชื่อแล้วก็มีข้อมูลมาหักล้างกันได้เขาก็พิสูจน์กันได้ว่ารอยนี้อาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้จากพญานาคหรือเขาก็มีอุปกรณ์ที่สามารถทำให้เกิดรอยได้อันนี้ก็
อืม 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 เออ อ๋อ
แล้วแต่ความเชื่อแหละ
ก็คือถ้าเราเชื่อเราก็ไม่ต้องหาเหตุผลก็เชื่อไปแล้วถ้าใครไม่เชื่อเขาก็จะแบบไปคิดว่าเฮ้ย
<laughs> ก็เชื่อ ใช่หาเหตุผล
หาเหตุผลมาหักล้างว่าเกิดปรากฏการณ์นี้เพราะอะไรเพราะอะไรอันนี้ก็ตามคลิปข่าวตามคลิปที่มีการ
ถูกต้อง
search หาข้อมูลกันน้องอายมีความเชื่อยังไงคะ
เรื่องพญานาคใช่ไหมคะ
อ่าฮะใช่
ถามว่าเชื่อไหม เรียกว่าเชื่อนะพี่แอลก็แต่จะบอกว่าไม่ได้เชื่อแบบ 100% คือเต็มร้อยเลยนะคะพี่แอลแต่ว่าก็ประมาณ90
อ่าฮะ โอ้โหอันนั้นเรียกเชื่อเหอะเนาะ
ก็ ถ้าเรียกเชื่อเนาะ
คือถ้า90 10เดี๋ยวเรียกเชื่อไปเลย
เรียกเชื่ออะไรหนูเนี่ยป๊อปอายเนี่ยเกิดวันเสาร์
อืม วันเสาร์สีม่วง
อ่ะพระ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
วันเสาร์สีม่วงใช่พระ
วันเสาร์วันแรงอ่ะวันแรงวันแรงอือฮึ
ของเราก็จะมีเป็นเหมือนสัญลักษณ์พญานาคด้วยพระประจำวันเกิด
นาคปรกไหม
นาคปรก
ที่มีพระแล้วก็มีพญานาค
ใช่ ถูกต้อง
อ่าโอเค
เหมือนตัวหนูเนี่ยก็คุ้นชินกับพญานาคมานาน
อือฮึ
เราก็เหมือนซึมซับแล้วจุดที่ทำให้เราเชื่อเนี่ยก็คือเราเจอด้วยตัวเองด้วยค่ะพี่แอลต้องบอกงี้ก่อนขอเล่าเลยแล้วกันสมัยเรียนนะเนาะก็ไม่ใช่คนเรียนเก่งอะไร
อือฮึ อือฮึ อืม
ครับดูๆไทยๆอะเกรด 2กว่า
เขา โอ้อย่างนั้นเรียกโง่ ล้อเล่นเป็นการเรียนที่ต้องใช้ความพยายามสูงกว่าเพื่อน
พยายาม ใช่ใช่ออกตัวเลยอันนี้เรื่องจริงเอาเรื่องจริงอ่ะเผาตัวเองเลย
อืม
ก็ไม่ใช่คนเรียนเก่งส่วนมากจะชอบไปทำกิจ
อ
กรรมร้องรำทำเพลง
ื ม
ถ้าอันไหนที่ไม่เรียนนี่คือเลือกอันนั้นเลย
อ๋อโอเค
คุณครูใช้ทำอะไรทำหมดแล้วค่ะ
อือหือ
ไม่เรียนไม่ชอบ
คล้ายๆกันของพี่นี่นะจะลงพระพุทธศาสนาเพราะว่าไม่ใช่เขาปล่อยเกณฑ์
ไม่ชอบไม่ อ๋อคนดี
เอาของอายดีกว่า
ใช่
ขอยังไงได้อะไร
ในตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบเราไม่มั่นใจเลยอะว่าเราจะสอบผ่านไหมอะอย่างเงี้ยพี่แอลกลัวมันจะผ่านเกรดหนึ่งอะไรเงี้ย <laughs> ใช่เราก็ไม่มั่นใจหนูก็เลยขอพรเลย
อ๋อแล้วอายทำไงอ่ะ อือฮึจะสอบ
ขอจริงๆอันนี้แบบเรื่องจริงเลยสาบานเลยเรื่องจริง
อือฮึ
ขอพรให้ผ่านเถอะคือเราดูคะแนนยังไงเราก็ไม่ผ่าน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คือจะสอบขอพรพญานาคให้ผ่าน
ไม่คือ <laughs> เราก็อ่านหนังสือด้วยแต่ด้วยความสามารถ
โอ้สาธุ
อันนี้น้องๆที่ดูอยู่ไม่ต้องทำตามอ่านหนังสือก็แล้วอะไรก็แล้วเราก็ให้เพื่อนช่วยด้วยแต่เราอะยอมรับว่าเราไม่เก่งค่ะก็คือ
อืม เดี๋ยวนะให้เพื่อนช่วยยังไงอ่ะ
ช่วยติวช่วยติวอ๋อ
อ๋อเชื่อติวนึกว่าแบบให้เพื่อนช่วยเขียนตัวใหญ่ๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อือฮึ
เราก็แบบขอให้ครั้งเนี้ย
เออโหตื่นเต้นนะ
ข้อไหนที่เราไม่รู้อะพี่แอลก็ขอให้เรามั่วถูกเอาตรงๆพูดอย่างนี้เลย
อืม อ๋อ พูดตรงๆคืออ่านหนังสือแล้วแต่ว่ายังเกิดความไม่มั่นใจ
อ่านหนังสือแล้ว ถูกต้องค่ะ
ก็เลยขอพรท่านขอพรพญานาคว่ายังไงก็แล้วแต่คือข้อไหนได้เนี่ยหนูทำแน่นอนแต่ข้อไหนไม่ได้ก็ขอให้มั่วถูกเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว
ใช่ ทำแน่นอน ใช่ ถูกต้อง
อือหือ
เพราะ อันไหนเราพยายามทำได้เราก็ทำเอง
อ่า อ่าอ่าก็คืออ่าน
อันไหนไม่ได้ก็ขอให้มั่วถูก
หนังสือเต็มที่แล้วแหละแต่ว่าขอนิดนึงเนี่ยเพื่อความสบายใจก็คือขอแบบว่าเอาง่ายๆสรุปว่าขอให้ดลใจให้หนูกาข้อที่มันถูกต้อง
ใช่ ถูกต้อง ใช่
ลองดูแล้วยังไง
Okay.
ก็ผ่านจริงๆพี่แอลก็เรียนจบมาจนถึงวันนี้เพราะด้วยบุญบารมีเลยสาธุ
เหรอ อ๋อ ขอตรงไหนนะเดี๋ยวพี่จะขอสักข้อหนึ่ง
อะไรไว้หลังไมค์พี่แอลไว้หลังไมค์
เออขอสักสามตัวได้ไหม
สามตัว
สามตัว
อันนี้แมวหมาแล้วอ้าวไม่ใช่สามตัวตรง
ไม่ใช่สามตัวตรง อ๋อ
ใช่อันนี้
อันนี้คือน้องอายมีความเชื่อ
ก็เป็นจุดหนึ่งที่อันนี้คือความเชื่อต้องบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพราะว่าเราสัมผัสด้วยตัวเอง
อือหือ อืม
ในส่วนที่หนูบอกว่า 10% ก็คือฟังหูไว้หูเพราะว่าบางคนก็มาเล่าให้ฟังอย่างถ้าสมมติว่ามีข้างบ้านหรือคลิปวิดีโอ
อืม อือหือ อืม อืม
ที่ปล่อยออกมาอย่างเงี้ยนะคะคือเราไม่ได้ลบหลู่แต่ว่าทุกๆเหตุการณ์หรือว่าที่คนมาเล่าให้ฟังว่าพบเห็นฉันพบเห็นฉันฝันเห็นฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนอย่างที่เราก็ได้ชมกันใน
อืม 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 อืมอืมตามในคลิปตามในคลิปข่าวใน
YouTube
YouTube อะไรอย่างนี้
อะไรอย่างงี้ก็จะมีหลักวิทยาศาสตร์
อ่า
เหตุผลทางวิทยาศาสตร์เรื่องแสงเรื่องคลื่นเรื่องลมอะไรมาหักล้างกันอย่างเงี้ยค่ะพี่แอนเราก็
อ๋อ อ่าฮะ อ่า มันก็เลยทำให้เรายังมีเบรก10 ไว้คือจริงๆแล้วถ้าไม่มีเรื่องอะไรก็ร้อยไปแล้ว
ใช่ ใช่ถ้ามีเรื่องนี้ก็คือร้อยไปแล้ว
อืมก็ยังมีอารมณ์ของยุคสมัยปัจจุบันที่มีวิทยาศาสตร์เข้ามา
ถูกต้องค่ะ ใช่
อย่างของพี่เองเนี่ยนะถามว่ามีความเชื่อไหมก็มีความกลางๆแต่ว่าอย่างพี่อยู่หน้าร้านเนี่ยพี่เคยครั้งหนึ่งแต่นี่คือเป็นเรื่องที่สัมผัสกับตัวเองแต่ว่าตัวเองไม่ได้โชค
อืม อ๋
แต่ว่าเป็นลูกค้า
เล่าอย่างนี้
ลูกค้าเล่าให้ฟังคือแบบอย่าง2วันที่แล้วเนี่ยลูกค้าพี่เนี่ยเขามากับเพื่อนเพื่อนเนี่ยมาทำธุรกรรมที่ร้านพี่
Okay.
มาซื้อทองมาทำอะไร
มาซื้อทองมาอะไรปกติแล้วเขาเนี่ยก็คือแบบเหมือนมาด้วยกันจะไปทำงานกับเพื่อนใช่ไหมก็เพื่อนแวะขอแวะก่อนเขาก็เข้ามาด้วยแล้วเพื่อนเนี่ยก็ทำรายการไปตัวเขาเองเนี่ยก็ยืนอยู่หน้าตู้ทองใช่ไหมเขาก็มองไปเห็นบนตู้ทองบนในถาดอะนะ
อ่า อืม ที่ว่าเราวางโชว์อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ที่เราวางโชว์ไว้เนี่ยเป็นเหรียญพญานาคอะไรสักอย่างนั่นแหละที่เลี่ยมทองไว้ก็เป็นปีแล้วนะเขาก็ไม่ได้พูดอะไรกับพี่เสร็จปุ๊บอีก2วันหวยออกทีนี้เขาก็กลับมาเขาบอกว่าพี่จำหนูได้ไหมเนี่ยเมื่อ2วันที่แล้วที่หนูมากับเพื่อนเนี่ยเพื่อนเนี่ยมาขอแวะคือจะไปทำงานด้วยกันแล้วเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวขอแวะร้านทองก่อนแล้วหนูอ่ะก็มองไปที่ถาดของพี่เนี่ยหนูก็เห็นพญานาคเนี่ยแล้วหนูก็คิดในใจหนูไม่ได้จับด้วยนะหนูแค่มองไปแล้วคิดในใจว่าถ้าเกิดว่าอีก2วันแล้วหนูถูกหวยหรือหนูถูกเลขเนี่ยหนูจะมาเช่าไปบูชาอย่าบอกว่าไม่ต้องบอกเลยแล้วบอกว่าเนี่ยวันนี้หนูยังไม่ได้ขึ้นเงินเลยนะหนูถูกลอตเตอรี่หนูยังไม่ขึ้นปุ๊บหนูรู้ว่าหนูถูกหนูมาเลย
อ๋อ อืม คือ อืม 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 ถูกหวยเลยแค่เห็นแล้วก็
ใช่ถูกหวย แค่เห็นแล้วใช่หนูลูกค้าพูดนะพี่ยังขนลุกเหมือนเป็นความเชื่อของเขาเขาก็แค่
ตั้งจิต
มองไปแล้วเขาเห็นแล้วเขาก็คิดในใจไม่ได้ขอพี่จับไม่ได้ขอเลยนะหนูเห็นปุ๊บหนูแค่นึกในใจว่าถ้าหนูถูกหวยหนูจะมาเช่าคือนำไปอยู่ด้วย
ศรัทธา อืมมาบูชาไปเลย
แล้วเขาก็ มาถึงเขาก็แบบเขาก็ตื่นเต้นนะแล้วเขาก็เล่าให้พี่ฟังว่าแบบนี้พี่ก็เลยเริ่มก็คือฟังแล้วก็ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะเขาพูดอ่ะเขาพูดอย่างนั้นแล้วเขาก็แบบ
ใช่ไหม เขาก็คงไม่ได้โกหกหรอก
ใช่เขาจะโกหกทำไมพูดถึงขนาดนี้แล้วก็มาดูสินค้าของเรา
ค่ะ อืม
เดี๋ยวพี่จะพูดทีละชิ้นเลยนะคะชิ้นนี้ก่อนดูใหญ่ดีชิ้นนี้น่ะจะเป็นพญานาคเขาเรียกว่าเป็นตัวเนาะใช้คำง่ายๆคือแบบมาทั้งตัวมีทั้งหัวแล้วก็มีทั้งหางมาพร้อมกันเลย
ใช่ค่ะ เข้าใจง่ายๆ แต่อันนี้คือขด
จะคิดง่ายๆก็คือแบบเหมือนมีพญานาคมาขดที่มือเรา
อืม
ลูกค้าที่มีความเชื่อก็จะยิ่งเสริมเรื่องความมงคลแล้วก็เหมือนเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจส่วนที่ลูกค้าที่ไม่ได้มีความเชื่อในเรื่องพญานาคก็เป็นเรื่องของงานศิลปะ
เชื่อ ใช่
เพราะว่าช่างเนี่ยบรรจงแกะแบบแกะรูปแบบให้สวยงามเป็นพญานาคมาขดไว้ที่มือชิ้นนี้เนี่ยก็เป็นทอง 96.5% มาตรฐานที่เราใช้การงานเยาวราชเป็นทองล้วนไม่ได้ประดับอัญมืณีแล้วก็มีเขาเรียกว่าเหตุผลในงานชิ้นต่อไปเพราะว่าลูกค้าเนี่ยสมัยก่อนลูกค้าก็แบบเหมือนซื้อไปใช้ซื้อไปบูชาแล้วก็คิดในใจว่าถ้าเกิดว่าของานเรื่องนี้ขอสิ่งนี้แล้วสมหวังเนี่ยจะเอามาเติมตา
อ ม อืมเพิ่ม option
เพราะว่า ใช่ลูกค้าเนี่ยเคยหิ้วแบบคือเอางานแบบนี้ที่เช่าไปแล้วซื้อไปแล้วเนี่ยมาบอกน้องช่วยเติมตาพี่ได้ไหมคะถามว่าทำไมเหรอพี่คือพี่ขอท่านไว้แบบถ้าเกิดว่าสมหวังสำเร็จเนี่ยก็จะมาเติมตาเติมพลอยให้
อื มเลยเป็นที่มาของงานชิ้นต่อไปตรงนี้
ชิ้นต่อไป เนี่ยพี่ก็เลยอ๋อลูกค้าแบบถ้ามีตาใช่ไหมก็จะลงยาที่ตาก็จะเพิ่มมา
อ๋อ ตอนนี้อันนี้เป็นลมยาใช่ไหมพี่อา
ใช่อันนี้จะเป็นลงยาที่ตาก็คือเหมือนแต้มสีไปที่ตา
อ๋อ แบบทำให้ท่านดูเก๋ขึ้นมาอีกเนาะ
ใช่ <laughs> ท่านดูเก๋นั่นแหละ
ใช่
คือเป็นงานที่มีลักษณะที่แบบเนี่ยก็จะอีกรูปทรงหนึ่งสวยเลยแหละ
โอ้ อันนี้เห็นเป็นหางชัดเจนเห็นหงอนชัดเจน
ใช่มีหัวมีหางมีหงอนมีหนวดแล้วก็มีตามีเกรดที่โดดเด่นแล้วก็คมชัด
สวยสวยสวย เราดูแบบเนี้ยนอกจากเราจะเชื่อแล้วคืองานศิลปะ
เออ ใช่
ชั้นสูงเลยนะคะพี่แอล
ใช่แล้วเวลาเราเห็นเนี่ยเราก็จะรู้สึกถึงความอ่อนช้อยแล้วก็เหมือนอินอะเหมือนอินไปกับบางชิ้นงานก็เหมือนมีเรื่องเล่าติดมาด้วย
จริง มันสวยอ่ะ อืม
และมาชิ้นที่3ในชิ้นนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่า
เด่นเตะตามาก
ถ้า ใช่ถ้าน้องไอเห็นเนี่ย3ชิ้นเนี้ยสีจะไม่เหมือนกันถูกไหม
ๆค่ะ
ถ้าดูจากชิ้นนี้เดี๋ยวพี่ให้ดูก็คือถ้าลักษณะคน
อ๋อ
ที่ไม่ใช่ร้านทองอะอย่างพี่เนี่ยพี่ก็จะเห็นว่าชิ้นเนี้ยทองแดงแต่ถ้าเป็นลูกค้าทั่วไปก็จะเห็นว่ามันเหลืองคนละโทน
อืม ใช่ถ้าเป็นหนูนะคะที่ไม่ได้แบบกูรู้เรื่องทองอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่าชิ้นทางด้านที่มีเหมือนพลอยเม็ดใหญ่เนี่ยจะเข้ม
อืม อือหือ อืม ใช่
เป็นทองเหลืองเข้ม
ใช่เป็นทองเหลืองเข้มอันนี้เนื่องจากว่าชิ้นนี้เนี่ยพี่ใช้ทอง 99.99 ในการทำขึ้นตัวเรือนแล้วก็ที่ตานี่นะคะจะเป็นทับทิมสยาม
อ๋อ อืม
เป็นทับทิมของไทยเลยมีความสะท้อนแสงนะจ๊ะมีความเล่นแสงเล่นไฟ
ดูเหมือนมีชีวิตจริงๆ
ใช่แล้วก็ส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นทับทิมแอฟริกาในส่วนของทับทิมเนี่ยก็จะมีความเชื่อหรือว่าเป็นความมงคลถึงเรื่องความเชื่อเนี่ยก็จะส่งเสริมด้านสติปัญญาความร่ำรวยด้านสุขภาพแต่ในหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยอัญมณีหลายๆอย่างที่เป็นสิ่งที่มีค่าเขาเทียบจากความแข็ง
ว่าสวยอะ อ๋อ อืม
ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องความแข็งเนี่ยเพชรนี่อันดับหนึ่ง
เพชรอันดับหนึ่งคุ้นหูคุ้นหู
เพชรนี่ก็จะอันดับหนึ่งแล้วก็รองมาก็จะเป็นทับทิม
อ่ะ อ๋ออันนี้คืออันดับสองต่อจากเพชรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เป็นทับทิมน้ำหนักทองก็ไม่น้อยนะเนี่ยน้ำหนักทองอยู่97 97ก็ 6 บาท
โอ้ โอ้โห 90งาน99.99
ใช่ทอง
และเนื้อทองน้ำหนักรวม6 บาท
เกือบ6เกือบ7ที่สำคัญนะถ้าเกิดว่าไอซื้อทอง99จากที่ร้านไปเนี่ยเวลามาขายคืนคือได้ราคาทองแท่งเหมือนว่าเรามีทองแท่งติดตัวประมาณนั้นยิ่งตอนที่ลูกค้าพี่ทองเหยียบ
โอ้โห อ๋อ
30,000 นะลูกค้างานประจำแบบอาซอฟโกที่เป็นทอง 99.99 เนี่ยคือมาเทขายทำกำไรนี่เดี๋ยวพี่จะลองให้ดูนะอันนี้คือใส่แล้วประทับใจมาก
พี่เอาจัดมือสั่นๆมานะ
สวยงาม ก็หลายแสน
<laughs> โอ้พี่แอล
สวยมากสุด
สุดสุด สุด
พอดีสุดละ
สุดและสุดและแน่นอ๋อใช่สวยสวย
สุดละ สวยมากเนี่ยค่ะจะเป็นทับทิมซึ่งมีความมงคล
ดูดีดูดีอันนี้ขออนุญาตช่วยนิดนึงช่วยหนึ่งอย่าไปส่วนร่วมนะ
ทับทิมซึ่งมีความเป็นมงคลแล้วก็เป็นงานศิลปะแล้วก็เป็นเครื่องประดับที่ใช้ความ
ขึ้นมากขึ้นมาก ละเอียดมากอ่ะ
ละเอียดใช่ในการตอกลายที่เป็นเกล็ดพญานาคและที่ขาดไม่ได้จะเห็นชิ้นแรกชิ้นข้างหน้าสุด
ใช่ลวดลาย อ่าหน้าสุดเลย
น่ารักกรุบกริบมากเป็นแหวนพญานาค
อืมอันนี้
ซึ่ง 3ชิ้นนี้เป็นกำไลใช่ไหมชิ้นนี้จะเป็นแหวนเนี่ยแหวนเนี่ยจะไม่ได้มาขดม้วนหางม้วนหัวแต่ว่าจะมาขดแบบเป็นแนว
อืม วงกลมวงกลม
แนววงกลมและที่สำคัญเนี่ยไอจะเห็นว่าจะเป็นงานที่ละเอียดมากตรงลิ้น
เฮ้ยขยับได้
ใช่ขยับได้สามารถที่จะมีมิติเหมือนแบบคือเป็นธรรมชาติอะค่ะธรรมชาติมากแล้วก็มีหนวดมีหงอนแล้วก็ประดับด้วยอัญมณี
เก๋เก๋ มันเป็น ค่ะ โอ้ยหลายสีมากนะคะอันนี้
1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเคถ้าเป็น9ก็พี่ก็พูดนพเก้าเลยแล้วกันเพราะว่าชิ้นแรกเนี่ยเป็นเพชรซี่ เรื่องรายละเอียดของอัญมณีเนี่ยเรายังไม่พูดถึงกันแล้วกันเราพูดถึงตัวเรือนพญานาคใส่เพื่อเสริม
สวยมากพี่แอล
เสริมสง่าบารมีดูดีมากๆเลยแล้วก็อันเนี้ยเป็นแบบ
นี่
free size ด้วยนะคือถ้าใครนิ้วใหญ่กว่าพี่แอลนิดหนึ่งก็ยังใส่ได้
อันนี้ที่พี่แอลใส่อยู่เนี่ยจะเป็นไซส์ประมาณ
อันนี้จะเป็นเบอร์55ค่ะ
55ถ้าเพิ่มได้นี่ก็คือเป็นถึง50
เบอร์ 57
57
ลดได้ก็อีกสักเบอร์2เบอร์ก็53
อ๋ออุ้ย
53 54 55ใส่ได้เนี่ยค่ะประมาณนี้ใส่แล้วก็จะแบบดูดีอ่ะ
Okay.
ถ้าซื้อเผื่อผอมมาเผื่อผอมก็แบบลดไซส์อะไร
เห็นไหม เผื่อผอมแต่ว่าหนักไปจากได้ขยายนะเพราะว่าเราขออะไรแล้วเราได้ไง
ใช่ไหม
ขอได้ขอร่ำขอรวยขอได้
ขอแล้วสาธุ
สำหรับคนที่มีความเชื่อ
เหมือนหนู
เหมือนหนูก็แบบเหมือนเคยขอได้แล้วก็อยากจะเอาพกติดตัวได้เป็นของตัวเอง
อันนี้ ก็ดีใส่ง่าย
ใช่แต่ในส่วนที่ไม่ได้มีความเชื่อหรือว่ายังไม่ได้ประสบพบเจอเนี่ยก็จะใช้ในเป็นมองในเรื่องของศิลปะ
ศิลปะ
เป็นงานฝีมือ
แต่รู้สึกว่าแบบเนี้ยคือใส่แล้วใส่ง่ายเพราะเคยบางทีเนี่ยเราเห็นเรียกว่างานมงคลชิ้นอื่นๆเครื่องรางชิ้นอื่นๆเนี่ยค่อนข้างใส่ยากมีคุณจริงแต่ว่าค่อนข้างพกพายาก
ใช่ อ๋อหมายถึงว่าเป็นสิ่งมงคล
ใช่ค่ะ
ที่มีช่วยเรื่องนั้นเรื่องนี้นั่นแหละแต่ว่าพกพายากเช่น
ใช่ค่ะ พกพายากอย่างพกพายากสำหรับตัวเองเลยนะคะเขี้ยวเสือบ้างอะไรบ้างแบบนี้
อ๋อพี่เคยเห็นผู้ชายพกเขี้ยวเสือเนี่ยเป็นพวงกุญแจอะไรก็เท่แต่ถ้านึกถึงผู้หญิงมาห้อยจี้เขี้ยวเสือก็ดูน่ากลัวไหม <laughs> ดูน่ากลัวดูแรงอ่ะ
ใช่ไหม อะไร เดือยงูอะไรแบบนี้คือเราอะเคยได้ยินเรารู้ว่ามีให้คุณแหละแต่เราพกก็โหเราพกก็ยากอะงาช้างน้ำอะไรแบบนี้พี่แอลเข้าใจไหมแบบถ้าหนูจะใส่ไปมหาลัยอย่างเงี้ยอู้เพื่อนตกใจนะ
แต่ก็จริงแหละเราใช้แบบนี้ดีกว่า1สวยงาม2มีความเชื่อแล้วก็มีความศิลปะมีพกง่ายอ่ะ
ก็ง่าย
ใส่ก็สวยอ่ะเนาะ
ใส่กับชุดที่เป็นทางการก็ได้
หรือว่าไม่เป็น
ถ้าจะแต่งตัวให้ออกเก๋ก็ได้อีก
ใช่ก็ได้นะพี่ว่าก็คือแบบว่าไม่ได้ล้าสมัยหรือว่าอะไรก็ดูเป็นแฟชั่น
ใช่
ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหรือว่าคนที่ดูคลิปอันนี้นะคะสนใจในสินค้าเนี่ยเราก็มีหลายช่องทางในการติดต่อนะคะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
inbox page บางกอกโก
ค่ะ
LINE แอดบางกอกโกหรือว่าหน้าร้านเอาง่ายที่สุดคือคอมเมนต์มาเลย
ข้างล่างเลย
คอมเมนต์มาเลยก็เดี๋ยวแอดมินติดต่อ
อ๋อง่ายอ่ะ
ง่ายมาก
ทองก็แท้ของก็ดีงานก็สวยง่ายก็ง่าย
แท้ ค่ะ สามคุ้ม
สับคุ้มสี่คุ้มค่ะสำหรับเรื่องราวในวันนี้ที่ผมอายแล้วก็พี่แอลนำมาพูดคุยแลกเปลี่ยนนะคะความเชื่อความไม่เชื่ออะไรอย่างนี้ก็ต้องใช้จักรยานในการรับชมนะคะ
อือหือ ค่ะ อือหือ อือหือ อย่างไรก็แล้วแต่ว่าจะซื้อจะเช่าจะใช้ในความเชื่อหรือว่าจะชอบในงานศิลปะและที่สำคัญเนี่ยอันนี้ทำจากทองแท้ก็เป็นการออมเป็นการเก็บเงินแล้วก็ถ้าทองขึ้นก็กำไรเห็น
เห็นเลย
ที่สำคัญที่ลืมไม่ได้ไม่ว่าจะเชื่อหรือจะไม่เชื่อนะคะก็คือ1กดไลค์2กดแชร์3กด Subscribe 4กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลสำคัญที่เรา Kru Manee Channel นำเสนอกับท่านนะคะสำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Miracles that seems to me can't get enough.
สวัสดีวันนี้พบกันอีกเช่นเคย
เช่นเคย
เช่นเคย
เช่นเคยพี่เจนี่ก็ยังไม่มา
เนี่ยเพราะว่าของดีไงเช่าของดี
พูดถึงเรื่องผู้ชายนี่หลาย EP นะ
ของดีของดี แล้วเมื่อกี้เรื่องจริงวะเนี่ย
จริง
อ๋อขอจริงเหรอ
ก็ที่ผ่านมาก็คือมั่วถูกตลอด
ที่จบได้
มี20ข้อรู้5ข้ออีก15ข้อถึงมั่วหมด
โอ้โห
ค่ะงงอาจารย์บอกเก่งมากเวทีกูตอนเรียนเธอไม่เคยตอบได้
ฉันว่าคิดอยู่วอนวอถ้าถูกลวนรามจะแก้ผ้าทันทีไม่ใช่ละ
พี่แอลสรุป